เรื่องย่อละครเรื่องเงากามเทพ อี พี ที่หนึ่ง ออกอากาศวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า โรมรับบทโดยมิกค์ทองระย้า พาลูกค้ามาเที่ยวชายหาด แต่เกิดอุบัติเหตุจนลูกค้าเกือบตกจากร่มพาราเซลลิ่ง เทียนรับบทโดยกานต์ณัฐชา รัตน์ชยางคานนท์ และเพื่อนๆที่ขายของอยู่แถวนั้น รีบเข้าช่วยชีวิตเอาไว้ ทำให้โรมรู้สึกประทับใจและอยากให้รางวัล แต่แล้วในวันนั้นเอง โรมก็ได้พบกับเทียนอีกครั้งโดยบังเอิญ เมื่อเทียนถูกพี่ชายที่ชื่อชาญ รับบทโดยแพน นทีเทพบุนนาค หลอกให้ไปถ่ายหนังโป๊ โรมตัดสินใจช่วยเทียนและพากลับบ้านไปอยู่กับเขา ที่บ้านของโรมเทียนได้พบกับกมัยธร รับบทโดยดลณดลกณิณ เพื่อนของโรมที่พิการและมีอาการเลอะเลือน กมัยธรมองเห็นพิศเพลิน ซึ่งรับบทโดยต่ายชัชฎาภรณ์ธนันทา คนรักเก่าในแววตาของเทียน ติดตามชมละครเรื่องเงากามเทพ ผลิตโดยบริษัทกันตนามูฟวี่ทาวน์ สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัด ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW